การดื่มน้ำน้อยไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายขาดน้ำและรู้สึกอ่อนเพลียไม่สดชื่นเท่านั้น แต่ยังส่งผลเสียร้ายแรงต่อสุขภาพของคุณอีกด้วย สุขศึกษาน่ารู้วันนี้เราจึงมี ห้า โรคร้ายที่มาจากการดื่มน้ำน้อยมาบอกกล่าว เพื่อให้คุณรีบหันมาใส่ใจสุขภาพและดูแลตัวเองก่อนโรคร้ายจะถามหา ขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลวิภาวดี หนึ่ง โรคสมองเสื่อม การดื่มน้ำน้อยอาจส่งผลเสียจนเสี่ยงต่อการเป็นโรคสมองเสื่อมได้ เพราะเมื่อร่างกายของเราขาดน้ำ ปริมาณของน้ำในร่างกายไม่เพียงพอในการเป็นส่วนหนึ่งของเลือดที่สูบฉีดไปทั่วร่างกาย เลือดจึงมีความข้นหนืดมากขึ้น ทำให้หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้เพียงพอ จึงเป็นสาเหตุของอาการสมองเสื่อมได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วหากคุณรู้สึกไม่สดชื่นเหนื่อยๆ หรือคิดอะไรช้าไม่กระฉับกระเฉง นั่นอาจเป็นผลมาจากการดื่มน้ำน้อยนั่นเองครับ สอง โรคริดสีดวงทวาร การดื่มน้ำไม่เพียงพอตามที่ร่างกายต้องการอาจส่งผลให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ยากลำบากขึ้น และอาจทำให้คุณไม่สามารถขับอุจจาระออกมาได้ เพราะอุจจาระอาจแห้งเกินไป เมื่อของเสียสะสมอยู่ในลำไส้ ลำไส้ก็จะดูดซึมของเสียเหล่านั้นกลับเข้าไปในร่างกายอีก ยิ่งทำให้เลือดของเรามีของเสียและหนืดข้นมากขึ้นกว่าเดิม อุจจาระก็จะแข็งแห้งกว่าเดิม จนเกิดเป็นอาการท้องผูก เมื่อคุณมีอาการแบบนี้บ่อยๆ อาจทำให้คุณป่วยเป็นโรคริดสีดวงทวารได้ครับ สาม โรคปวดข้อ กระดูกอ่อนในหลายๆส่วนของร่างกายรวมไปถึงหมอนรองกระดูก มีส่วนประกอบเป็นน้ำมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากข้อต่อหรือหมอนรองกระดูกแห้งไม่ชุ่มชื้นเพียงพอ อาจทำให้ข้อต่อต่างๆดูดซับแรงกระแทกได้ไม่ดี จนเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย หรืออาจอักเสบได้ง่ายเมื่อต้องออกแรงเดินยกเหวี่ยงรวมไปถึงการออกกำลังกายครับ สี่ ทางเดินปัสสาวะอักเสบและกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หากคุณมีอาการปวดปัสสาวะแต่ไม่มีปัสสาวะไหลออกมา หรือไหลออกมาเพียงหยดสองหยด คุณอาจกำลังป่วยเป็นโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ อันเนื่องมาจากการดื่มน้ำไม่เพียงพอ การติดเชื้อและการกลั้นปัสสาวะนานๆครับ และ ห้า ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ปัญหาสุขภาพของคุณผู้หญิงที่ต้องเจอหากดื่มน้ำน้อย หากคุณพบว่าคุณมีประจำเดือนที่ไม่สม่ำเสมอ ขาดขาดหายหาย มีน้ำมากเกินไป มีสีเข้มเกินไป มาเป็นลิ่มเลือด หรือแม้กระทั่งปวดท้องประจำเดือนมาก หนึ่งในสาเหตุอาจมาจากการดื่มน้ำน้อยเกินไป เห็นไหมครับว่าแค่การดื่มน้ำไม่เพียงพอก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างคาดไม่ถึง